สวัสดีครับผม ว่างจากภารกิจ ที่ได้รับมอบหมายเมื่อวานลาดตระเวน ซุ่มเฝ้าตรวจที่จุดเสี่ยงผมจะมาเล่า ความฝันเมื่อคืน ให้พี่น้องฟัง เมื่อวานผมได้รับภารกิจลาดตระเวนตระเวนในซุ่มเฝ้าตรวจพื้นที่จุดเสี่ยง แล้วคราวนี้ผมมาลาดตระเวนผ่านที่สุสานจีน แล้วก็มาตั้งฐานแถวแถวข้างๆสุสานจีนเมื่อคืน อืมตอนประมาณหกโมงเย็น หรือหกโมงเย็นประมาณหกโมงเย็นแล้วแหละ ได้ตั้งฐานทำกับข้าวกับปลาเสร็จเรียบร้อย ในประมาณทุ่มหนึ่ง ได้เวลาขึ้นเปล ของใครของมันเสร็จ วันนี้มันจะมีน้องคนหนึ่งผูกเปลติดกันกับผม นก นกฮูกตัวใหญ่นะมันมาร้อง มาร้องมาน้องคนนึงมันก็ทักมันบอกว่าพี่นกอะไรร้อง ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันแต่มันแต่ส่องไฟเห็นแล้วแหละว่าว่าไอ้นกฮูกแต่น้องมันถามก็บอกว่าไม่รู้ก็คือเขาไม่ให้ทักกัน อืม และประมาณสี่ทุ่มมาอีกมาร้องอีก น้องมันก็ถามว่านกตัวเก่ามาอีกแล้ว นี่ก็บอกว่าไม่รู้อีกอย่าไปทักมันก็บอกมาแล้วแหละบอกน้องมาแล้ว นี่ตกมาประมาณเที่ยงคืนผมเข้าเวร มันก็บอกว่ามันฝัน มันนอนหัวค่ำมันตื่นมาประมาณเที่ยงคืนมันบอกว่ามันฝันว่ามีคนแก่มาหา มันบอกว่างั้นมันก็ไม่ไม่นอนเลย หลังจากประมาณประมาณเที่ยงคืนน้องที่ทัก นกที่มันบอกว่านกอะไรมาลอง มันเห็นว่าผมมันนอนแต่หัวค่ำ มันนอนแต่หัวค่ำแล้วมันเห็นผมลุกขึ้นมานั่งเล่นในเปล นั่งเล่นในเปลแล้วมันก็ลุกขึ้นมานั่งด้วยมันก็มาเล่าความฝันที่มันว่ามันนอนแต่หัวค่ำมันฝัน มันฝันว่า มีคนแก่มาหาผมผมยาว ประมาณเท่าบ่าแล้วก็หนวดยาวๆสีขาวมันว่างั้น มันก็มาเล่นด้วยยิ้มด้วยเขาบอกว่างั้นไม่มาร้ายเขาบอกว่าเขามาดีอืม วันนี้มันก็สะดุ้งตื่นขึ้นมามันก็มาเล่าให้ผมฟัง อันนี้เล่าให้ผมฟังเสร็จแล้วปุ๊บผมก็นั่งเล่น ใน ในเปลนั่งเล่นจนถึงตีสองตีสามคนอื่นเขาก็สับเปลี่ยนกันเข้าเวรปกติตามปกติผมก็ไม่นอน นี่ประมาณตีสาม ผมนอนผมบอกน้องๆบอกว่าคนที่เข้าเวรอีกคนนึง บอกว่า พี่ไม่ไหวแล้วนะพี่ขอนอนก่อนนะพี่บอกว่างั้น ก็บอกว่าอะไรก็นอนเสร็จปุ๊บ คนแก่ที่มันมาหาน้อง ที่มาเข้าความฝันน้องอะที่มาเข้าฝันน้อง ก็มาหาผม จนยาวผมยาวตกบ่า ไอ้หนวดยาวๆเครายาวๆสีขาว เขาบอกว่า เขามาเล่นด้วยเขาไม่ได้มาลาย เขามาขอกินข้าว ก็ว่างั้น อืม ใครผ่านมาก็ไม่ได้กินเขาว่า มีแต่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเขาบอกว่า อืม จะมาอย่างนี้แหละเขาบอกว่างั้นมาอย่างนี้เขามาอยากอยากกินข้าวเขามาขอด้วยเขาว่ามาก็ไม่มีใครมานอนอยู่ใกล้ๆเขาว่ามีแต่มาใครแล้วก็ มาแล้วก็ผ่านไปผมว่างั้นกินข้าวบางทีก็ไม่ได้เอาข้าวให้เขากิน เขาอยากกินข้าวอยากกินน้ำเขาว่างั้น มัน นี่ก็ ตอนนี้ก็ สะดุ้งตื่น ว่าจะเล่าให้น้องที่เข้าเวรฟัง ก็ไม่กล้าเล่า น้องก็ถามเอ้าพี่ไหนว่าพี่จะนอนแล้วทำไมนอนตื่นเร็วจัง ก็บอกว่าเออไม่มีอะไรหรอกนอนไม่หลับ คราวนี้ ก็นั่งอยู่กับน้องมันเข้าเวรก็เป็นคู่กับน้องมันยันเกือบสว่าง แล้วขอนอนต่อประมาณตีห้าถึงหกโมงเช้าแหละ พอดีพอนี้เช้ามาก็มาเล่าให้น้องคนที่เข้าเวร ฟังว่าเออ มีคนแก่ผมยาวหนวดขาวๆมาหา ว่างั้น แต่จะเล่าให้ ฟังตั้งแต่ตอนเข้าเวรก็ไม่กล้าเล่าว่างั้นกลัวน้องไม่ กล้านั่งเข้าเวรว่างั้น แล้วน้องมันก็ถามต่อว่า เขามายังไงพี่เขาว่างั้นก็ก็ไม่มีอะไรหรอกเขาบอกว่า เขามาขอกินข้าวกินน้ำว่างั้นอืม มันนี้หลังจากเสร็จภารกิจเสร็จปุ๊บมาทำกับข้าวกับปลาเสร็จอะไรเรียบร้อย เลยตักให้เขากินตักให้เขากินก่อนตักข้าวให้เขากินเอาน้ำให้เขากิน นั่นแหละหลังจากนั้นผมก็ เลยคิดอยู่ในใจว่าเออกลับเข้าไปถ้ากลับเข้าไปในกองร้อยว่าจะได้ไปทำบุญให้ว่างั้น สุดท้ายท้ายสุดนี้ขอบคุณนะครับผมที่ดูคลิปจนจบขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจฝากกดไลค์กดติดตามรอรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตไป ทำงานก่อนครับผมพอดีน้องๆเขาเรียกแล้วครับผมสวัสดีครับ